มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนรู้ว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน จะมาเคียงกันต่อจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไปอยู่ตรงนี้ โอ้ แค่เธอกับฉันมีเธออยู่ดีเหลือเกินมีความสุขฉันและเธอเป็นราตรีที่แสนงดงาม yeah yeah อยากจะบอกเธอมีเธออยู่ดีเหลือเกินมีความสุขฉันและเธอเป็นราตรีที่แสนงดงาม yeah yeah อยากจะบอกเธอ
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนรู้ว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน จะมาเคียงกันต่อจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้น
เคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไปอยู่ตรงนี้ โอ้ แค่เธอกับฉัน เธอกับฉัน เธอและฉัน ที่ต้องเคียงกันอยู่ที่นี้ เพียงความเดียวดายที่สอง
ก็เป็นวันดีวันครบรอบ วันเกิดคุณเตี่ยบัณฑิตสิวเศรษฐสิทธิ์หรือเฮดุลของเรานะครับผมครบรอบเก้าสิบปีครับ
เมื่อมีเธอคนที่แสน
อ่า ก็ขอครอบครัวของเรานะครับ เอาแมสเอาแมสออกหน่อยครับเดี๋ยวโอเค อ่า อ่าลำลำดับต่อไปนะครับจะเป็น จะเป็นพิธีการเป่าเค้กวันเกิดนะครับขอขอความร่วมมือจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านช่วยร้อง ครับผม อ่าครับผมลำดับต่อไปขอทุกคนร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณพ่อนะครับผมอ่าสามสี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อ้าวอีกรอบครับ Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับงั้นลำดับต่อไปเดี๋ยวขอให้คุณพ่อบัณฑิตสืบเสริฐสิทธิ์พูดอะไรกับแขกหน่อยนะครับผม
คุณแขกที่มาทุกคนครับ ขอขอบคุณมากเลย วันนี้ที่มาครบ ของครบรอบเก้าสิบปีของผม และทำบุญของปั๊มด้วย โอกาสนี้ขอขอบคุณแขกทุกคนเลยครับขอเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมาก
ก็ทางครอบครัวสืบเสริฐสิทธิ์ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับผม เอ่อขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับผมเดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวจะตัดเค้กไปแจกตามโต๊ะ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอ ได้เจอ แต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ได้แต่มองขอบฟ้าที่มันห่างไกล ถึงแม้เราจะไม่ได้พบเจอกันอย่างไร มีหลายสิ่งเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่เธอยังเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างใจ
ยังเก็บเธอไว้อยู่ในใจฉัน ไม่ว่าตอนลืมตาหรือว่าในฝัน
และแม้ว่านานแค่ไหน
เรื่องราวของเธอและฉัน
เป็นสิ่งดี
ที่อยู่ในใจของฉัน นิรันดร์
โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนผัน และตัวของฉัน ไม่อาจอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้ฉันอยากจะขอ เมื่อไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ดูแลตัวเองให้ดี ไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจาก
อัดเสียงหน่อยพี่พี่พูด
ขอไมค์ขอไมค์ อ้าวเราได้รออยู่เหรอ อะไรบ้านฉันก็รีบไปละสองคนเลยนะเอาฝาเอาลูกออกมา
เรียกป๋าป๋าอยู่ไหน
เรียกป๋ามาเร็วเบอเลยลูก ลูกบอกว่าทำไมไม่ถึงไม่ถึงเราเลยอะ แรกเลยอะ
ไปไปเดียวเดียวเลย
ป๋าไปเรียกลูกเลย
อันนี้ทำไม ลูกบอกว่า เนี่ยยืนรอกันอยู่เนี่ย แล้วป้าไปไหนเราไม่เรา
แกชายคนเล็กแกเดี่ยวเลย เดี่ยวเลย เดี่ยว
ตัว
ตัวสูงตัวสูง ตัวสูงไปแข็งแรงแข็งแรง
ไปเดียวเดียวเดียว เดี๋ยวแม่เลย
แข็งแรงเลยรวยยิ่งขึ้นจะได้มีเงินให้พวกหนูได้เยอะๆนะ
ทุกคนดูแลกันและกันได้
ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกาย ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอ
ไม่ค่อยพูดอะเนาะ
เปิด ให้ช่วย
มาเลยลูกมา
เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยัง
ปิดนี้ก่อนไหมจะได้จะได้จุดเทียนติด
ให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
หันออกดิให้หน่อยหันออกไหม
จริงอ่ะต้องเอากล่องออกแป๊บนึง
หมุนนี่ออกเลยก็ได้
เก็บเธอไว้ในใจฉันไม่ว่าตอนลืมตาหรือในฝัน
เตีย
เวียนเปลี่ยนผัน และตัวของฉัน ไม่อาจอยู่เคียงข้างเธอ อย่างนี้ฉันอยากจะขอ เมื่อไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดาว